กราบเรียนประชาชนที่เคารพครับ วันนี้กระผมจำนงค์ ไชยมงคล ขอพูดถึงอภิป้ายโคตรแพงครับ อภิป้ายโคตรมหาแพงนะครับ ของการรถไฟนะ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ เขาเรียกว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ของรถไฟครับ ราคาป้ายเขานี่นะครับ 33,160,000 บาท ปรากฏว่าภาษาที่เขาเขียนเนี่ย เป็นภาษาไทยคือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ แล้วก็มีภาษาอังกฤษกรุงเทพอภิวัฒน์เซ็นทรัลเทอร์มินอล นับตัวอักษรครับ ภาษาไทยมีอยู่ 24 ตัว ภาษาอังกฤษมีอยู่ 32 อักษรครับ รวมราคาแล้ว 33,160,000 บาท เขานับออกมาเป็นตัวท่านทั้งหลายครับ นับออกมาเป็นตัวอักษรหนึ่งตัวเนี่ย ราคาประมาณเกือบ 300,000 บาท สระอิ 300,000 สระอุ 300,000 สระอา 300,000 ตัวการันต์ 300,000 ปั๊ดตะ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  มันหยังมาแปงใบ้แปงง่าว ถ้าเป็นทางเหนือนะครับ เอาไปแป๋งขัวครับ แป๋งขัวแปลว่าสะพานครับ มันได้หลายขัวนะครับ ถ้าเอาไปทำถนนนะครับ อย่างน้อยๆ ก็ต้อง 40 กิโลเมตรนะครับ 33 ล้านกว่านี่ เอาไปแป๋งหนตางตังบ้านเฮาดีกว่า มันหยังมาแปงใบ้แปงง่าว คิดคำนวณดูแล้ว ฝากไว้หน่อยครับ นะ ฝากไปยัง สตง. ฝากไปยัง ปปช. ครับ ว่าไปตรวจหน่อย มันเป็นป้ายยี่ห้ออะไร ถ้ามาจ้างจำนงค์ทำเนี่ยนะ จำนงค์คิด 5,000 ครับ คิด 5,000 ต่อตั๋วอักษรเนี่ยก็รวยมหาศาล บ่ฮู้มันจะรวยจะใดแล้วนะ อันนี้ โอ้โห ตัวละเกือบ 300,000 ซื้อรถหนึ่งคันนะครับ ซื้อรถได้หนึ่งคัน เท่ากับหนึ่งตัวอักษรของสถานีกลางรถไฟครับ สถานีกลางบางซื่อ ฝากไว้ครับ นี่แหละครับ รถไฟเปิ้นถึงบอกว่า เนี่ยอะหยังมันก็เจ๊ง ใผเป๋นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอยู่ครับ บ่ฮู้พรรคไหนนะครับ ไปตรวจหน่อย ทำไมมันโคตรแพง แพง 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 แปงใบ้แปงง่าวครับ เอาละครับ ฝากกั๋นไว้แค่นี้แหละครับ ฝากไปดูหน่อย ฝากไปดูหน่อย แปงใบ้แปงง่าวครับ แปงแต๊ๆ 33 ล้านทำป้าย ภาษาไทย 24 ตั๋ว ภาษาอังกฤษ 32 ตั๋ว รวมมาแล้วตั๋วนึ่งตกเกือบ 300,000 5,000 ปอเน่อ 5,000 เอาละครับ ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ